คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมเข้ามาอยู่กันในช่องป่าปอนPGนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในเกมโชคลาภแห่งคเนศนะหรือว่าหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือนะครับทุกคนนะ ไม่รู้ว่าจะเค็มหรือเปล่านะวันนี้นะ <laughs> ก็มาทุนมา 2,000 นะทุกคนนะ ก็เมื่อวานโดนไป อุ้ย 3,000 กว่านะ โดนนี่คือเรียบร้อยนะโดนไป 3,000 กว่าเมื่อวานนะโอ้โหหัวจะปวดก็เลยไม่ได้ลงคลิป โอ้โหวันนี้ก็อ่ะ จะพามา 2,000 นะครับ กลับมาแก้คันต้องหน่อยทุกคนนะไปขอไปเบ็ด10ก่อนนะครับ750ก็ตั้งไว้สัก ถ้ามันมาให้นะขอสัก 5,000 จะหนีเลยเอาจริงขอ 3,000 อ่ะรวมทุนเป็น 5,000 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาปะเนี่ยตกใจหมด <laughs> ก็อย่าลืมนะครับสำหรับการที่ดูคลิปนี้อยู่นะก็ฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผมทุกคนโอเคตรงนี้10สวยไป โอ้โห <coughs> คือวายมามันต้องจะเสก ก็เรียกอะไรว่ากรอบสีเหลืองไอ้ขาวขาวเงินทองทองนั่นแหละ คือมันต้องเสกให้เหมือนกันอย่างนี้นะ โอ้โหดู โอ้โห คือถ้ามันเสกเหมือนกันมันก็จะได้ตัวคูณที่เยอะกว่านะทุกคนนะ ประมาณนี้นะ ก็จะมีตั้งแต่คูณ2คูณ3แล้วก็คูณ4แล้วคนนะเฮ้ยตรงนี้เป็นเหมือนกันไหมคิวสวยมันต้องเสกเหมือนกันอย่างนี้คูณ3มาสวยไปดิมา โอเคหุ้ย โอเคสวยงามครับผมมันต้องอย่างนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับนะน่าจะซูเปอร์นะทุกคนนะ ซูเปอร์มับไม่ใช่ <coughs> ถึงกับสำลักอ่ะ สวย เป็นลาย10คู่เลยโอ้ถ้า10คู่นี้น่าจะสวยกว่านะเพราะว่าจะเป็นวายทั้งสองเลยนะทุกคนนะ ก็อย่างที่บอกเกมนี้ต้องเน้นวายคู่นะทุกคน สวยอีกแล้วนะครับมานี้300กว่ารู้สึกว่านะ หวานเจี๊ยบนะบอกแล้วจะเป็นว่าหวานอยู่แหละหวานเจี๊ยบทุกวัน <laughs> เฮ้ย400กว่าเฉยเอ้า นึกว่า300กว่าเมื่อกี้500กว่าเฉยนะครับอ่ะโอเคอีก2หมุน แต่เมื่อกี้อุ้ยเจคู่หน่อยคือขอละ โอเคคิวก็ได้อยู่เว้ยโอ้โห ถ้าดอกไม้มาในสุดเลยนะช่องหนึ่งนะ โอ้ คูณ3แล้วนะ โอ้โหไม่มาก่อนนี่มันมีคูณ พอไม่มีคูณมาเฉยเลยทุกคน โอ้ยสุดตั้งแต่ไม้แรกเลยเว้ย ไม้แรกอย่างสุดนะทุกคนอ่ะโอเค แค่ไม้แรกกันเนี่ยนี่มันแค่น้ำจิ้มนะครับผม <laughs> โอเคอ่ะขอขยับไป20แล้วกันนะครับ1,500แล้วทุกคน อ่ะไป30เลยไป ยังไงก็วัดไปเลยไป คือจริงไม่น่าจะวัดนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ไม้เมื่อกี้มันแตกนะ ไม่เป็นไรผมคิดว่ามันต้องแตกซ้ำอ่ะ มันต้องมาติดๆดิวะ <coughs> ขอไปเจ็บคอนี่หน้าขนทุกคนได้เป็นหวัด ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยเด้อเป็นไรวะเนี่ยหัวจะปวดดูมัน หรือเราต้องการวายคู่นะทุกคนนะหรือว่าวาย3ตัวขึ้นนะ คือวายที่มันมีตัวคูณอ่ะ โอเค โอเคได้คิวต่อแม่ดู ไหลไปไหลไปต้องการวายคู่ก่อนจังหวะนี้โอ้โหบักปอบเอ้ย <coughs> ดอกแรกยังสวย700กว่านะครับอ่ะอีก5รอบทุกคน โอเคอันนี้ขอเป็นคิวคู่หน่อยสวย10อุ้ยวายคูณ3อุ้ย ปาติโตโอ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 ปาติเจจิกรูจิกรูจิกรู โอ้โหได้สีทองทองทุกคนเต็มเลยนะครับผม โอ้โห สุด มันต้องอย่างนี้นะครับผมเป็นไงโอ้โห ไม่ต้องกดข้ามนะครับ สวยงามเอายาวไปยาวไปยาวไป อย่ามันไส้ผมนะนานๆทีทุกคน <laughs> ไม่ต้องให้ผิดหวังจริงเว้ยหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือนะ โอเคโอ้อย่าว่าหมดนะอย่าว่าหมดนะซ้ำมาหน่อยเป็นไรวะเนี่ยเสียงทองอ่ะเป็นไรอ่ะโอ้โห คิวคู่หน่อย โอ้โหคิวคู่จริงเว้ยแต่ว่าไม่มีตรงกลาง โอเคทุกคนโอ้อย่างสุดนะต้องการ5,000หวานเจี๊ยบ เมื่อวานก็ไปเสียแถวถ้ำมาทุกคนนะเกือบ 4,000 อ่ะ3,000 3,700โอ้โหวันนี้ก็แก้คันได้มาไม้ซื้อไปเท่าไหร่เมื่อกี้ 2,000 กว่าโอ้โห1,000 กว่า บอกแล้วมันก็แตกติดๆกันนะครับทุกคนนะ อยากจะซ้ำอีกไม้งงจริงนะเนี่ย อ่ะซ้ำอีกไม้หนีเลยมา อยากจะซ้ำอีกไม้นึงอ่ะหนีเลยไม้นี้ เอาจริงนะผมว่า ถ้ามันไม่แตกก็ เอ้ย มันต้องแตกดิเราซื้ออะ <laughs> ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับอ่ะไป แต่กูว่ามันไม่แตกเหมือนกัน พลาดแล้ว ทิ้ง2,000เฉย ศูนย์เปล่าเลย โอ้โห โอ้โหเครียดเลยว่ะมาอย่างงี้ เฮ้ย มันใช่เหรอ เฮ้ย โอ้โห เซ็งเลย มาอย่างงี้เซ็งเลยไป โอ้ย อะ โอเคขอดีๆนะเว้ยเฮ้ย โอ้โหดู เจ โอ้โหอะไรวะเนี่ย พลาดไม่น่าเลย โอ้โหเรียบร้อย โอ้โหไม่น่าจะไปซื้อซ้ำเลยเมื่อกี้โอ้ยหัวจะปวด10เหรอ เรียบร้อยไม่น่าจะแตกน้ำมาอะไรอย่างนี้นะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอเค เออไหลหน่อยเออไหลหน่อยเออ โอ้โห อ่ะเกือบขิดไปนะครับทุกคนโอ้โหหมดอารมณ์เลยไปซ้ำไป โอ้ย ตึงจัดอ่ะเกมนี้โอ้โหอะไรวะเนี่ย เออไหลไปหน่อยเอออุ้ยวายคูณ3ไม่คือได้วายคูณ4เลยนะเกมนี้นะบอกก่อน ไม่รู้จะมีเปล่าหน้าต้องอุ้ยสีทองอุ้ยสีทองอ่ะ โอ้โห คือถ้ามันได้นะ น่าจะมานะเรานะเมื่อกี้นะ โอ้โหดู มาสวยๆอย่างนั้นแต่ไม่ตรงไหนเฮ้ยขอให้เป็นเหมือนให้หมด สวยเออ ปั๊บโอ้โหได้น้อยกว่าตัวเจอะไรวะเนี่ย โอ้โห ได้น้อยไปทุกคน ได้แต่ตัวเจนะเมื่อกี้โอ้โหถ้าเป็นตัวอื่นนะทุกคนเอ้ยคูณ30กว่า อ่ะโอเค <coughs> สดชื่นขึ้นมาหน่อยนึง <coughs> โอ้โหไม่ค่อยสบายด้วยหนวด <coughs> ขออภัยนะทุกคนนะ โอ้โหหยุดวิดทุกคนได้3รอบขอดีๆนะ ไม่ไปต่อแน่รอบนี้โอ้โหเกือบเหมือนกันเฮ้ย สวยเออมันต้องอย่างนี้ดิวะต้องอย่างนี้ดิวะถึงได้ตัวไม่สูงก็ไม่เป็นไร ไหลไป เคช่องหนึ่งขอโอ้โห โอเคโอเคโอเค อีกสองรอบนะ ขออย่าว่าวเยอะ ขออย่าว่าวเยอะ อีกสองรอบบอกปอบ อีกรอบนึงขอดีๆโหว่าวสองรอบเลยเว้ย โอเคทุกคนไม่ไป รอต่อแน่นอนนะครับเนาะโอ้โห ใจคอใจหายใจคว่ำมาแล้วเมื่อกี้โอ้โห หน้าสอดสีเลยทุกคนเมื่อกี้โอ้โห ใจตุ๊บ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 โอ้โหเกือบกิดนะฮะ <laughs> โชคดี โอ้โหโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ไปต่อแน่นอนนะครับเนาะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคนก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายจุกครู่หวานเจี๊ยบเกือบไปแล้ว